ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม thetit_tle kung เช่นเคยนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาสอนทำแกะเจ็ดสีนะครับ แบบตัวนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆครับ จนครบเจ็ดสีนะครับ ซึ่งเราจะมาสอนทำตัวที่สองกันเลยนะครับ นี่ครับ ยังไม่ได้ทำให้มันเปลี่ยนเป็นเจ็ดสีนะครับ ซึ่งแล้วก็วางที่ตีเหล็กไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็เราจะมาเขียนชื่อใส่ที่ตีเหล็กกันนะครับ โอเค เขียนตามผมเลยนะครับ ปึ๊บ เขียนว่า JED แล้วก็ขีดนะครับ ถ้าไม่มีขีดมันก็จะไม่ได้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เสียงเกมดังไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ไหนวะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้า เอ้า ไอ้เหี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง แม่งมันหายเฉยเลย โอ้ อยู่นี่ครับ ปึ๊บ มานี่ แล้วก็ใส่ ปึ๊บ นี่ครับ มันก็จะเปลี่ยนสีไปเจ็ดสีเลยนะครับ อ๋อ เฟี้ยวไหมล่ะ เฟี้ยวไหมล่ะ ปึ๊บ อ๋อ แหลกชิบหายเลย โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ปึ๊บ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แต่ไม่กล้อง กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาก่อย สวัสดีครับ